เห็นค่ะ
ถ้าถ้าสายน้ำกระทบกับแสงโอ้ย
สวยค่ะ
นะพี่ดวงฤทัยสวัสดีค
สวยมากเลยพี่สมร
เห็นแล้วค่ะ
ร
เห็นั
บ
สายลุงสวยมากเลย
แล้วค่ะ ค่ะ
นี่เป็นวงกลมมาทางนี้แล้วนะสายลุงอ่ะ
อ่าฮะ
เอฟ ซี อยากเปียกไหมฮะ
ถ้ามาดูฝั่งนี้จะเห็นสายลุงสวยมากเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง
ไม่ได้ไม่ได้ไปฝั่งนู้นไม่ได้
มัน
สายลุงสวยมาก
ไม่
ดูแต่
เลย
ได้ต้อง
ว่าสายรุ้งสวย
ไม่ได้สายน้ำน้ำ
ไม่ได้ต้องเอียงไปทางนี้ก็ได้ค่ะ
ประเด็นคือ
ค่ะนี่ปิดตรงนี้เลยพี่
ประเด็นคือน้ำจะเปียกกล้องไม่ดาเองเลยนะฮะ
เออโอเคอย่างนั้นแหละแม่ดาแม่ดา
ฮะ
แม่ดาแบบนั้นแหละสวยแล้วเย็บ
เอฟซีเปียกแล้วบ่
กล้อง
แบบนั้นแหละ
กล้องกล้องไม่ดาเปียกนะ
หันให้เนี่ยเสือ
แม่ดาแบบนั้นแหละค่ะแบบนั้นเลย
ไม่ไม่หันกล้องให้แม่ดาให้เห็นแม่ดาหน่อย
อาหารกล้องให้เห็นแม่ดาหน่อย
เอาเอากล้องหลังก็ได้ เอากล้องหลังก็ได้
แบบนั้นเลยค่ะแบบนั้นเลยนะคะ โอ้สุดยอด
นี่ถ้ารดน้ำแบบนี้นะเสือ
โอ
ผักก็เย็นคนรถก็เย็นนะไม่แดด
้สวยสวยสวย
อืม
นี่คนรถก็เย็นได้จากไอ้น้ำนะ
อืม
โอ้โห
เห็นไหม
สวยสวยแม่ดาสวย
แม่แม่ดาบอกว่าให้พี่เสือซื้อมาให้แม่ดาหน่อยอันนึง
ยังไม่ได้ไปเลย
สีอะไรคะ
จ้านี่แม่ดาอยากได้อันนี้จ้ะเอาไปให้แม่ถินรถหญ้ามันจะได้ไม่เหนื่อย
เหรอ
อืม
มันจะได้อ่าเบาแรง แล้วคนรถก็เย็นมีความสุขด้วย
อืม
เนี่ย
โอ้โหสวยนะ แม่ดา สุดยอด
โอ้แม่ดาคนสวยนะ
ใช่ค่ะ
พี่สมรแม่ล้อเล่น
เออ
วิดีโอ
โอ้โห เย็นเย็น
คลิปนี้พา เอฟ ซี นะฮะมาดูบรรยากาศจากสวนผักในดงนะโดยแม่ดานะ ตอนนี้ก็กำลังทำการรดน้ำนะ
แม่ดากำลังเล่นน้ำฝนอยู่เด้อตอนนี้นะ
โอ้โห
นี่โดนไอ้น้ำเต็มๆนะคะเย็นมาก
ดูลีลานะฮะ
นี่นะคะ
เลย
การรดน้ำผักของแม่ดา
ลีดาแม่ดานะคะ
เหมือนถ่าย
ผัก
เอ็มวีเลยนะฮะ
แตงกวานะคะนี่
เหมือนกำลังถ่ายมิวสิกวิดีโอเลยตอนนี้นะฮะ
แล้วก็มีนี่ แตงกวา
อ่ะพอแล้วเล่นอยู่ตรงนี้นานแล้ว
อ้าว
เล่นอยู่ตรงนี้นานแล้วเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อก่อน เดี๋ยวถ้าใครมาแอบส่องก็ต้องโดนแกล้งแบบนี้ล่
อ้าว
โอ้
ะ
เรานี่แหละแอบส่องอยู่
เปียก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 
ถ้าใครมาแอบส่องไม่ได้ไม่ได้จะแกล้งนะ
กล้องเปียกก็แม่ดาเปียกกล้อง
กล้องเจ้าของก็เปียกนำเด้อน่ะนะกล้องเจ้าของน่ะ
โอ้โห กล้องเปียกแม่ดา
ไม่จะให้ เอฟ ซี เย็นด้วย
โอ้ให้เอฟ
ตัวเอฟ
ซี เย็นด้วย
ซี
เปียกนะคะ เอฟ ซี เปียกแม่ดาแกล้งนะคะ มาตรงนี้แม่ดาต้องแกล้งพวกเรานะคะ
ไล่แมลงก็ได้นะเสือนี่ตา
แบบนี้นะ
ดูฮะ
ตาเข้าไปเลยไล่แมลง
อือฮะ
นั่น
ด้วย
นั่น
ได้หลายอย่างเลยนะคะ
อืม แมลงเจอก็โอ้โห ผักบุ้งค่อย
อ้าวอ้าว
มันหนักใส่ยางใช่ไหมแม่ดา
อืม
ค่อยเนี่ยชอบมากเลยดอกผักเสี้ยนเนี่ย
แล้วมีวิธีรดน้ำแบบใหม่ด้วยนะเสือ คอยดูนะแม่ดาจะเล่นมายากล
ยังไงเอ่ย
นี
เอ้ย
โอ
่
้
แม่ดาจะเล่นมายากลแล
กล้องเปียกหมดแล้วนะกล้อง้
ว
ต้องเปียกน้ำเดี๋ยวก็ได้ซื้อใหม่เหมือนเหมือนแม่บุตรถินหรอกพอแล้วเอาไปทางนู้น
เจ้าของก็เปียกน้ำเด้อ โอ้ยเด็กหญิงดาด้าเอาเอา ดูเด็กหญิงดาด้านะฮะเล่นสนุกเลยนะฮะ
ไม่เล่นละ
เด็กหญิงดาด้านี่ไม่ไหวเลย
เป็นเด็กๆไปได้เนาะเด็กหญิงดาด้านี่
เด็กหญิงดาด้านี่ยิ่งพูดยิ่งยุ
แค่นี้แหละเด็กๆชอบเล่น
เป็นเด็กนี่ไม่ไหวเลย
เดี๋ยวพี่เสือจะพา เอฟ ซี ไปดูนะน้องแตงนะ
เสือ
ลูกเยอะไหมวันนี้
มาดูแตงน้องเมย์
เห็นแล้วโตมากเลย
ไหนไหนไหน
นี่มาดูแตงน้องเมย์เลย
เห็นแล้วแอบ
ไหนไหน
ออกลูกเต็มเลยน้องเมย์ไปแค่สามวันนะ
ถ่ายแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
มาลูกๆเต็มไปหมดเลย
โตเต็มต้นเลยนะคะ
โอ้โห โอ้โหอันนี้ลูกโตมากทำไมไม่ได้ไม่เก็บไป
รอน้องเมย์ก่อนรอ
มันกิน
อ๋อ
เจ้าของสวน
รอเจ้าของเก็บ
รอ
ก่อน
คนแรก
รอเจ้าของสวนก่อน
หลีกหน่อยหลีกหน่อยหลีก
เออรอเจ้าของสวน
โอ้โ
หน่อยจะเก็บ
ก่อน
ห
ของ
อ่ะเดี๋ยวพี่เสือให้ดูลูกโตๆนะทุกคนดูเอาอันนี้มันแก่แล้วเนี่ยมันเหลืองแล้วนะไม่ได้
เจ้าของสวนยังไม่อนุญาตเลย
มันแก่แล้ว
อันแม่ดาเก็บตรงนี้ใช่ไหม
นี่
จ้าอ๋อไม่ต้องไม่ต้องเก็บมาไกลขนาดนี้พี่เฟื่องปิดก็พอเก็บไว้ตรงโน้นแหละ
โอ้ทำไมโตขนาดนี้ อ้าว นี่นะฮะ
ลืมบอกพี่เฟื่องขอโทษ
แม่ดา เอฟ ซีบอกว่าไอ้ใบเหลืองๆให้เด็ดออกครับ
จ้า จ้า แม่ดาก็อยากจะเด็ดเหมือนกันแต่ว่า
เอฟ ซี เม้นมาบอกหลายคนแล้วนะฮะนี่นะฮะให้เด็ดออกแบบนี้นะครับ
แม่ดาแนะนำคำดีๆมาให้เยอะแยะนะคะแต่ว่าแม่ดาก็อยากจะเด็ดเหมือนกันทั้งอยากจะทำพวง ทั้งทั้งอยากจะทำอะไรนะ
นี่นะคะจะมาส่องแตงกวา
นี่นะฮะต้องเด็ดออก
มะระก็โตแล้วนะคะ
ใบแห้งๆเหลืองๆนะมันเป็นเชื้อรานะฮะ
พี่สมรวานปิดน้ำให้หน่อยค่ะ
แม่แม่ดา
ลูกเยอะมากนะฮะ
ออกลูกเหรอเด้อ
ใช่มะระมีแต่ลูกโตๆ
ดูดูลูก โอ้ คนดู
มะระก็จะได้กินแล้วนะคะนี่
มาลาก็ออกลูกเหรอเด้อ
ดูนะดู
นี่ค่ะ
นี่นี่
มันเก็บกินได้แล้วแต่เราจะขอก่อนนะคะ
เราเจ้าของสวนมาก่อน
เมื่อกี้พี่เสือเห็นลูกโตนะมันแอบอยู่
เดี๋ยวเก็บสายยางก่อนนะคะ
ไปไหนแล้วนี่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  นี่ทุกคนดูลูกนี้โอ้ นี่ฮะ โอ้ข้างในอีกนะเพียบเลย นี่นะทุกคนนะครับ
เสือพาไปมาแอบดู
ก็ให้เด็ดใบแบบนี้ทิ้งนะ มันเป็นเชื้อรานะครับ เราต้องกำจัดนะฮะเพื่อไม่ให้เขาเอาน้ำเอาปุ๋ยไปเลี้ยงใบที่เสียหายพวกนั้นนะครับเขาจะได้ไปดูแลเฉพาะส่วนที่
เวลา เราเอาไปใช้ใช้ง่ายนะคะตรงนี้
นะใบกำลังโตๆนะฮะ
สายยางก็ไม่พังนะคะสายยางก็ไม่พังไม่แตก อันนี้ถ้าได้คำแนะนำจากเอฟ
โอ้ลูกน้อยๆก็เพียบเลยนะฮะ
ซี นะคะคำแนะนำดีๆนะคะ
เยอะมาก
ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะแนะนำเข้ามาได้นะคะ
นี่นะคะ
แม่ดาก็จะพยายามปรับปรุง ใช้นะคะ เสร็จแล้ว ไปทำอย่างอื่นต่อนะคะ
โตมากเลย
เมื่อกี้เห็นลูกใหญ่โตเท่าศอก
อุ้ยลูก อุ้ยลูกใหญ่มากแล้วก็น่ากินมากนะ
อืม
แล้วมันจะกรอบด้วยนะคะ
พี่เสือเจอลูกใหญ่เท่าข้อศอกเลยเมื่อกี้
แต่ว่า
นี่
มันแอบอยู่
เออแต่ว่าให้ลุงป้ามาก็จะเก็บไปให้ลุงป้ากิน
นี่
โอ้ทำไมผักบุ้งงามขนาดนี้
ผักบุ้งน้ำ
เมนูเช้านี้จัดไปเลยผักบุ้งไฟแดง
พี่เฟื่องก็
อืม
รดน้ำดอกดาวเรืองนะคะก็ตอนนี้กำลังเก็บสายยางนะคะ
อ่านะไปดูแตงกวาลูกโตนะฮะอยู่ข้างใน
ต้องเก็บสายยางไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนแดดเดี๋ยวจะกรอบ
ข้างในสวนนะฮะนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันจะแตกนะคะ
โอ้โห
ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย
แล้วก็พี่เฟื่องก็
อย่าเพิ่งกินหนูนะคะอย่าเพิ่งกินหนูนะคะ
มาแอบแตะมาแอบส่องแตง
โอ้ข้างในก็
นี่ค่ะ
ของน้องเมย์นะคะนี่
เยอะมาก โอ้อันนี้ก็ยาวมากเลย
มาแอบส่องแตงของน้องเมย์นะคะน้อง
โตทุกลูกนะคะเอฟ
โอ้นี่อีก
ซี นะคะ นี่เสือพาไปมาแอบดูของมี
นี่ นี่อีก
น้อง
นี่อีก
นี่
ไปเดี๋ยวเราไป
เยอะมากเลยนะคะแตงกวา
โอ้อันนี้ก็ลูกโตอีกลูกโตลูกโต
เอ้าเบิ่งเวลาก่อนเด้อป้าดถึงเวลาแล้วพี่น้อง
โอ้ โอ้ โอ้ทำไมเยอะขนาดนี้อ่ะเด็ดใบด้วยนะครับ หมดแต่โอ้โหโอ้โหลืมเด็ดใบนะฮะใบเหี่ยวต้องเด็ดทิ้งนะฮะ
นี่นี่
ใบที่มันแห้งแห้งเหี่ยวเหี่ยวนะครับ อืม โอ้นะครับดูผักชีลาวนะฮะ ผักชีลาวเนี่ยตัวผักบุ้งจะนำหน้าความสูงนะฮะ แข่งกันสูงแล้วนะทุกคนดูนะฮะท้าทายนะฮะ
แอบดูเสือพาไปนะคะนี่
เกิดการท้าทายกันขึ้นนะฮะ ผักชีลาวก็ไม่ยอมนะฮะ
นี่
ผักบุ้งก็
ลีลาเสือพาไป
กลัวผักชีลาวจะตามทันนะฮะเห็นไหมครับ
นี่นะคะ
นี่นะฮะแข่งกันเลยนะครับ มาซี่ใครจะสูงกว่ามาซี่โตมาซี่สูงมาซี่นะครับในขณะที่ผักชีไทยก็นี่นะครับ เต็มแปลงเลยนะฮะทุกคนดูนะ อีกแตงกวาฝั่งนี้อีกนะคนดูนะ เยอะมากเลย
โตแล้วนะคะ จะได้กินแล้วนะคะ น้องเมย์มาเมื่อไหร่ก็เก็บและได้เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะมะระก็โตแล้วค่ะ หนูโตแล้วนะคะมะระจะกินหนูเหรอ นี่เขารู้สึกว่าใครเก็บยอดมันไปกินแล้วนะคะ แต่มันออกดอกมีลูกแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ออกลูกแล้วตั้งหลายลูกนะคะมะระมีลูกตั้งหลายลูกแล้วนะคะ
ลืมเห็น
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ